สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ไม่เคยมาดูแล แต่ยังกล้ามายืนรอรับซอง หนุ่มโพสต์ งานน้องทีน กระเพราอ้วนตึ้ม ไม่เคยมาดูแลน้อง ยังมายืนรอรับซอง เรียกได้ว่าหลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับน้องทีน เจ้าของร้านอ้วนตึ้มกระเพราตะหลิวตัด ล่าสุดเพจตี๋อ้วนชวนหิว ได้แจ้งข่าวเศร้าระบุว่า น้องทีนกระเพราอ้วนตึ้มได้จากไปแล้วครับ น้องที่ผมและปลากระป๋องกัปตันเรือ ไปช่วยให้น้องได้มีชีวิตใหม่กับรายการช่วยด้วย ผมเพิ่งทราบข่าว ในนาทีนี้ที่มีคนมาแจ้งทางเฟซว่าน้องไปแล้ว เอาตรงๆ ผมเสียใจและเสียดายกับเด็กน้อยคนนี้ ที่เพิ่งจะได้มีความสุข มีร้านกะเพรา มีเงินซื้อของเล่น มีชีวิตที่กำลังจะดีขึ้น ผมไม่ทราบว่าน้องเป็นไร เสียชีวิต แต่ขอแสดงความเสียใจอย่างเสียดายครับ ส่วนสาเหตุการจากไปของน้องทีน Facebook ต่อศักดิ์รุ่งทอง เป็นผู้ดูแลน้องทีน รับเลี้ยงเมื่อ 8 ปีก่อน ได้เผยว่าน้องจากไปเพราะติดเชื้อในกระแสเลือด ช่วงเวลาประมาณ 20:20 น.วันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2566 โดยก่อนที่น้องจะจากไป น้องได้ล้มลงที่เตียงของโรงพยาบาล และได้มีการปั๊มหัวใจแต่ไม่สำเร็จ และต่อมาน้องทีนได้จากไปแล้วนั้น และกำลังเป็นดราม่าอยู่ในขณะนี้ เรื่องการมอบเงินช่วยเหลือที่ล่าสุดทางเพจ Facebook ตี๋อ้วนชวนหิว ได้ออกมาโพสต์ว่า ท่านที่คิดจะช่วย บริจาคหรือมอบเงินช่วยให้น้องทีน ผมขอแจ้งตรงนี้ว่าไม่ต้องก็ได้ครับ ถ้าจะมอบขอให้มอบกับคนที่ดูแลน้องจริงๆ ที่ผ่านมาก็คือพี่ต่อ ตอนที่น้องไม่มีใคร น้องร้องหา ทั้งญาติ ทั้งพ่อแม่ ไม่มีใครมาดูเลย วันนี้น้องเสีย ท่านทั้งหลายจะมาขอเป็นคนรับเงินช่วยในงานต่างๆ ผมว่าไม่สมควรนะครับ ตอนที่น้องเดือดร้อน คุณอยู่ไหนกัน ซึ่งต่อมาพ่อแท้ๆของน้องทีนได้ทราบข่าวก็ออกมาเปิดใจว่า ที่ผ่านมาไม่เคยทิ้งลูก เมื่อเห็นว่าเขามีอาชีพแล้ว ก็ไม่อยากเข้าไปยุ่งหรือแสดงตัว กลัวจะดูไม่ดี เพราะลูกจะได้เดินด้วยตัวเองในสิ่งที่รัก สมัยก่อนมีปัจจัยหลาย ๆ อย่างที่ทำให้ต้องแยกทางกัน ที่ผ่านมาก็ติดต่อหาลูกบ้าง แต่ที่หายไปเพราะเดินทางไปทำงานหลายที่ เลยทำให้ติดต่อกันยาก ส่วนใหญ่รู้ข่าวจากในโซเชียล ก็ไม่คิดว่าลูกจะลำบากขนาดนี้ เมื่อวันที่ 5 ธันวาคมที่ผ่านมา มาหาลูกแต่ไม่เจอ มารู้อีกที ลูกก็เข้าโรงพยาบาลแล้ว ได้คุยกันตลอด ผ่านทางไลน์ ตอนแรกอาการดีขึ้น แต่อยู่ๆอาการทรุด และก็จากไป พอรู้ข่าวใจหายมาก มาหาลูกไม่ทัน และต่อมาพบว่า Facebook รายหนึ่ง ได้โพสต์ข้อความระบุว่า ใครไปช่วยงานน้องทีน ให้ซองช่วยงาน หรือโอนให้พี่ต่อเท่านั้นนะครับ บางคนไม่เคยดูแลน้องตั้งแต่เกิด ปล่อยให้น้องลำบากจนลมหายใจสุดท้าย ยังมายืนรอรับซอง อย่างไรก็ตามทีมงานสยามนิวขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของน้องทีนด้วยนะครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ